คราวนี้สูดยาวเลย มันจะแปลงร่างไหมเนี่ยสูดขนาดนั้น เป็นไงล่ะมึงโมโหสิโอ้ยทำไมไม่ผ่านทำไมไม่ผ่านวะอ้าว เป็นไงล่ะเรียบร้อยลงไปปึ้มโดนนีโอไปอ้าวเฮ้ย เฮ้ย มึงเห็นไหมกูเห็นไหมวะ แม่งโคตรโง่เลยใจใจใจ เป็นลูกน้องที่ไม่ดีนะฮะนินทาเจ้านายเนี่ยอ้าวแค้นสิ อะไรจะไฟจะต่อยกูเหรอมาดิจะต่อยก็ต่อยมาเออโอ้โหโอ้นัวเนียเลยอ้าว checkpoint เอาเลยอย่างงี้อืมโอ้ยเออตบปอกเอ้ยในโตในโตโอ้ยตูสู้กันนะมึงดูหน่อยดิดูทางหน่อยโอ้โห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 เอ้ยเอ้ยในโตโอ้ยรอได้เออลงมาเออ checkpoint โอ้ตรงนี้ ใครมาสร้างเหมืองไว้ตรงนี้วะเนี่ยอยู่มาหลายปีเพิ่งรู้แคสเนี่ยอ่าเออเออเข้ารูดีๆก่อนอ่าตรงนี้ไป อืมตรงนี้รู้สึกจะมีคริสตัลอยู่ ให้ ชนคริสตัลทั้งหมด สาม สี่นะฮะเพื่อให้หินลงมา อ่าลงมาหินลงมาหินลงมาตรงไหนข้างตรงนี้ใช่ไหมเข้าไปดูหน่อยว่ามีอะไรเอ้ยเบรกก่อนมีป๊อกอืมเก็บหน่อยสิบสี่ตัวแล้วตอนนี้ ปาต่อสู้กันต่อ เอ้ยไปทางเอ้ยเบรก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 ขึ้นขึ้นได้ไหม ขึ้นมาก่อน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 เออมีสู้สู้แบบภาษาอะไรวะเนี่ยมีมีย้อนกลับด้วยต้องมาทางนี้ดิทางหัวกะโหลกมันเร้าใจกว่า อ่า มีในโตไหมแถวนี้ไม่น่าจะมี ไปแล้วเอ้ยเพชรเพชรเพชรเออเพชรเหลือง บุษราคำอ่าไป ไปเลยตรงยาวๆตรงยาวๆโอเค checkpoint ตรงนี้อะไรมีทางแยก ไปทางนี้อ่า มีอะไรเอ้ยในโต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 ระวัง เอ้ยสู้กันระวังในโตด้วยโอ้ยอุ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 ้ย อุ้ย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 เกือบเกือบไปเกือบไปข้างหน้าเพชรสีเขียว อืมมรกต เอ้ยล้างเรื่องล้างเลือดล้างเลือดใจเย็นเย็นใจเย็น อ่าไปอุ้ยอู้เอาเอาเอาหายหายหาย เออไปไปไปขึ้นไปเฮ้ยไปเอ้ยล่วง เออสู้กันไม่ดูเลยไปต้องร้องขอชีวิตมึงตกทั้งคู่ เหลือสิบหกตัวตอนนี้อ่าขึ้น รีบไปหน่อย ไม่ดูทางเลยกู ตรงไหนอ่าระวังระวังอ่าไปตรงนี้มีป๊อกอยู่โอ้โหป๊อก รู้สึกว่าตรงนี้มัน เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอ่าลงมาก่อนลงมาก่อนโอ้โหกล่องลอยได้ มาสัจจัดจริงๆ เออ ขอแบบนี้ต้องใจเย็น อ่าพ่นมาดิว้าไปแล้วเอาไปลิฟลิฟมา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 แล้วก็ลิฟไปแล้ว เออเอออ่ะเอ้ยมีโอ้ยมีการหักแขนมีการหักแขน เห็นเห็นเลยที่เห็นเลย มีหักแขนด้วย ตรงนี้คริสตัลแดงก่อนแดงก่อนแดงเหลือง เขียวจากไฟแดงไปไฟเขียวนะฮะ เห็นเลยเบรกก่อนเบรกก่อนอืม มีอากูไหมเนี่ยไม่มีแล้วนี่หว่า อ่าเอ้ยไอ้ตรงนี้ เราเป็นคนโลภฮะต้องเก็บเพชรด้วย อ๋อ ตรงนี้ โอ้ยโอ้ยไปตีตูดตีตูดตีตูดอืมเป็นการสู้ที่หน่อมแนมมาก ตรงนี้เอาอีกเอาอีกอ๋อ ไป เอ้ยเบรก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 ก่อนเบรกก่อนเบรกก่อนเบรกก่อนยัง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 ไงเพชรเพชรเห็นเพชรแล้ว เบรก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 เพชรเพชรของดีอยู่ข้างหน้าแล้วตีตัวอีกแล้วตีตัวอีกแล้วมึงสนใจเพชรอยู่ข้างหน้าด้วยแล้วก็ได้มาแล้วเพชรหรือเพชรขาวด้วยอืมดีดีทำดีทำดี มามากลับมาที่เดิมตรงนี้ ลิฟต์อยู่ไหนลิฟต์อยู่ไหนเออตรงเจอแล้วเออ มาตรงนี้อ่าลงไป อืมมาต้องอย่างนั้น เออรอก่อนรอจังหวะก่อน ไปต่อ อืมโอเคเอ้ยตรงนี้ตรงนี้เอ้ยตรงนี้เอ้ยอ่า ต้องลงฝั่งนี้ก่อนลง ลงเพราะว่ามีเม็ดเพชรชมพูอยู่โอเค แล้วก็ลงไปดีลงเลยลงลง อืม checkpoint พอเลิกสู้กันสักพักหนึ่ง เฮ้ยเจออะไรหุ้ยคริสตัล อือหือของดี
Well, well, a power crystal.
เก็บมาก่อนเลยอืมได้มาแล้วเม็ดหนึ่งเอ้ยแท่งหนึ่งตอนนี้เป็นแท่ง แล้วยังไงอะ เฮ้ย เครื่องอะไรนั่น อ๋อให้ไปทำลายปุ่มได้ โอ้ย Star Wars ดีกว่ามาจากไหนกันอืม แล้วไงแล้วมาทำอะไรกันเอาขนกล่องกลับไปเหรอเอ้ยกล่องกล่องกล่องของดีกล่องกล่อง มาปล้นเอ้ยอากุอืมอ่าแล้วก็หายไป แบบนี้ก็มีด้วย อะไรอืม นี่แน่ทำลายซะ แล้วเอ้ยเอ้ยปัดครั้งเดียวไม่ตายด้วยเอ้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 ย อืมโอ้โหเอ้ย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 เยอะเยอะเยอะเอ้ยโอ้โหโอ้โหไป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  นี่แน่เอ้ยไม่เป็นไรเอออย่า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 มาอย่ามา Star Wars ใส่กูไม่เอา โอ้โห นี่แน่ทำลายซะหมดยังหมดแล้วโอเค แล้วก็ลงไป เฮ้ย
Yes, the crystal is mine.
คริสตัลที่มันแล้ว ทำไม เฮ้ยขอเหอะ
Ah! Keep back, you weak-minded fool.
เฮ้ย
Avert your gaze or you'll go crystal crazy.
ไม่ให้เหรอไม่ให้กูเหรอไม่ให้กูเหรอไม่ให้กูเหรอนี่เนี่ยมันเจอนี่มาตามกูมา ปั่นนะเขาให้บอกให้ปั่นตัวไขลานเขาเรียกว่าเฟืองเออเรียกว่าเฟืองดิ อืมมา จะเล่นกับกูใช่ไหมไอ้จอก checkpoint
Throw me over there. Trust me.
อันแน่
We're pals, right?
มีกระ save มีกระ save ไม่ต้องบอกกูก็รู้ ทำอะไรให้กด X แล้วก็ โออ๋อเอาเอาต่อตก <laughs> ขอโทษ ขอโทษขอโทษขอโทษมาขึ้นมาใหม่มา พักพักหลังนี่มึงเก่งนะอ่า ให้กดกระโดดก่อนกระโดดก่อนแล้วก็คว้างอ่าแล้วก็ลวกอีกแล้ว ไม่แม่นพอยังไม่แม่นพอ ตรงนี้ใช่ไหมกระโดดไปเออถึงถึงแล้วเว้ยเออแล้วก็ยิง อืมโอเค มา มานี่เลยมานี่ กระโดดอืม ไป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 ตรงนี้ มีตรงไหนไหมตรงนั้นมีหนูอยู่ มีหนูอยู่กระโดดเออ checkpoint ไปตรงนี้ อ่าอืมปล่อยน้ำกดน้ำกดเออเออเออไปไปเลยไปน้ำกดน้ำกด อ่าไปเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โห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 เดี๋ยวเออเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงลงมาก่อนลงมาก่อนลงมาก่อน ตัวแวบมาหลายรอบแล้วอ่าไป เออเอา หายไปเลยเมื่อกี้ ดำปิดปี ตายไปกี่ตัวแล้วเนี่ยสามตัวแล้วมั้งเนี่ยไปขึ้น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 โอเคไปต่อได้ตีกันอีกแล้ว ยังคงตีกันเหมือนเดิมเอ้ยป๊อกอืมขอบคุณสิบเจ็ดตัวเอ้ยในโตในโตในโตเอ้ยแหวกโอ้หายเลย ไปคู่ แม่ซิ่งไม่ได้จริงตรงนี้ ตีกันอย่างระมัดระวังกันแล้วกันตรงนี้ โอ้ยโอ้ยในโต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 อืมค่อยๆไปค่อยๆไปค่อยๆตีกันสามัคคีกันไว้ ชาติเจริญเออเคิน เอ้ยป๊อกป๊อกป๊อกนี่ไม่ได้เลยต้องเอ้ยป๊อกก็เลยไปอีก เออเอ้ยไปแล้วมา ลงมาตรงนี้โอเค เอ้ย มา ยื้อยุดฉุดกระชากกันต่อ ทบอืมทบเออนี่อะไร อืม แล้วก็กระโดดเอ๊ะตรงนี้ ไปช่วยหน่อยอ่ะโดนไหมไม่โดน ใจเย็นใจเย็นเอมี่ใจเย็นค่อยๆเป็นค่อยไป อ่ะอีกรอบหนึ่งแดง เหลืองแล้วก็เขียวโดนไม่โดนไม่เลยไม่โดนไม่โดน แดงเหลือง เขียวเออได้ที มากลับมากลับมากลับมา กลับมากลับมาให้กูแย่งซีดีคริสตัลเนี่ย มาตรงนี้อ่ะทุบ นี่แน่ นี่แน่สิบแปดตัวแล้วอืม checkpoint ตรงนี้ ยังไงตรงนี้มีอะไรไหม รู้สึกว่าต้องมีอะไรแน่ๆเลยมุมกล้องอย่างนี้ มาแล้วมาแล้วชาร์จเลยโอ้ยเอ้ยสว่านสว่าน สว่านสว่านอืมแดง เหลืองเขียวอืมเอาไปเอาไปเอาไปหลบไปก่อนกลับไปก่อนแดง แดงเหลืองอืมเอ้ยเหลืองเหลืองแล้วเหลืองเหลือง เขียว เอาแบะแบะเตียงมา คืน สิบเจ็ดตัว เก็บแอปเปิลครบร้อยลูกก็ได้ตัวหนึ่งอืมคืนเร็วๆแดงแดงก่อนแดงเหลืองเขียวเออไปเร็ว อ่าแดงก่อนแดงแดงแดงเหลือง เขียวไป step ดีแล้วแดงก่อนแดง แดงเหลืองเหลือง เหลืองเหลืองเออเออเออไปเลยดีกว่าไปเลยดีกว่า โอ้ยรอดแล้วอืมเอ้ยตรงนี้ไอ้ตรงนี้ตรงนี้อันเนี้ย บี ที เอ็น ที อยู่ ทุบอย่างระมัดระวังอืม อะไร จะหนีเหรอ มันหนีนะเว้ย ไปแล้ว เออเอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวก่อนอ่ะเมื่อกี้บุญบุญวอล์กได้อันนี้อะไรกล่องอัสเตรีบึ้มไปซะหมดไปให้หมด โอเค น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะฮะตรงนี้ กลับออกมาที่เดิมได้เอ้ยตรงนี้อะไรโอ้โห ซี โฟ บึ้ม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 อืมโอ้โห โอ้โหเฮ้ ค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้นตกไปนี่ไม่ตกไปนี่ไม่ดีแน่ อะไรดียังไงดี เออรอดได้มาลงมา อืมเดียงเดียงไปหมดกล่องพวกนี้ต้องหายไป โอ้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 ยโอ้ยกระโดดอ่า โอเครอดแล้วเว้ย ทะลุไหมทะลุแล้วโอเค กลับมาตรงทะเลเหมือนเดิม เรียบร้อย checkpoint ตรงนั้นไปต่อได้เดี๋ยวก่อนก่อนอื่นต้องกลับไปรู้สึกว่า part ที่แล้วจะหายไปจะหายไปเม็ดหนึ่งนะไอเพชรเนี่ย เดี๋ยวต้องกลับไปก่อน ไปเก็บเพชรก่อน มันไม่ได้ฮะเพชรสีเหลืองมารู้สึก หายไป เออสิบเก้าตัว กลับไปหาก่อน ตรงนี้มาทะลุได้ เออ อืมโอเค อากุ ระดับสองแล้วไปไหนตัวเพิ่ม บล็อกยี่สิบ มุมนี้ต่อโอเค อ่า สิบเก้า เก้าสี่โอเคกลับมาที่เดิมแล้ว ดินแดนที่เราคุ้นเคยนะฮะ อากุ เออเต็มเต็มตรงนี้ยี่สิบเอ็ดตัวแล้ว กลับมาหาไก่กลับมาหาลิงกลับมาหาหนอน นี่ไงตรงนี้ไงที่ยังไม่เคลียร์เลยมาสักหน่อย มาปักเคไปเคไป บึ้มไหมยังไม่บึ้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 ม มันขึ้นยากอะเนี่ยเออ บึ้มไหมบึ้มไหมเอาแล้วเอาแล้วได้แล้วโอเค กว่าจะได้มา ตอนนี้เราก็ต้องทำการเอาป้าห่อฟางเอาฟางขึ้นไปตรงลิ้น ให้รูปปั้นได้กินฟางอย่างอร่อยทำเหมือนกับมันเป็นควายตัวหนึ่ง เอาละหามุมดีๆก่อนอ่า อ่าโอเคตรงนี้แหละมั้งอ่าลองปีนขึ้นดู ได้แล้วเออโอเคครบ ป่ะปิดคลิป